การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้อาจจะไม่ใช่ความชอบธรรมที่เราจะอ้างมันขึ้นมาเพื่อที่เราจะไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามโดยถ้าหากว่ามีคนคนหนึ่งมาทักท้วงเราทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะทำไมถึงทำตัวแย่แบบนี้ล่ะคนบางคนที่อาจจะไม่ได้ใช้ความคิดก็จะบอกว่าทำยังไงได้ล่ะก็เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วฉันจึงจำเป็นต้องเป็นแบบนี้คนที่พูดแบบนี้แสดงว่าเขานั้นไม่ได้ใช้สติปัญญาของเขา อัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลกใบนี้มาเป็นโลกแห่งการทดสอบเพื่อพระองค์จะดูว่าบ่าวของพระองค์นั้นจะมีการกระทำที่ไปในทิศทางที่ดีหรือแย่ลงอัลลอฮฺตะอาลาสร้างความตายและการมีชีวิตเนี่ยเพื่อมาทดสอบเราว่าบ่าวคนไหนของอัลลอฮ์จะเป็นคนที่รังสรรค์ชีวิตของเขาให้ได้รับคุณูปการสูงสุดจากช่วงเวลาห้วงเวลาที่เขามีลมหายใจเขาเก็บเกี่ยวได้มากน้อยแค่ไหนการทำดีต่อพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรที่จะต้องเก็บเกี่ยว4วิธีการด้วยกันที่นักวิชาการได้สรุปแล้วก็ได้บอกกับเราว่าเราสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ด้วยกับ4ประการด้วยกันประการแรกเลย แน่นอนครับบ่าวที่แท้จริงคือบ่าวที่รู้ว่าทุกสิ่งอย่างไม่ได้มาจากพละกำลังของตัวเองแต่มันมาจากการกำหนดของอัลลอฮ์มันมาจากการที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้สิ่งแรกที่จะช่วยเขาได้ก็คืออัดดุอาคือการขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ต่างๆอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับริวะมินอาซาบินนารวะมินฟิตนะติลมะฮยาวะลมะมาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลในจำนวนของข้อความที่ได้กล่าวไว้ในอัดดุอามีข้อความหนึ่งน่าสนใจก็คือมินฟิตนะติลมะฮยาวะลมะมาตคือให้รอดพ้นจากความสับสนวุ่นวาย สิ่งที่มันจะชักจูงเราไปในทางที่ไม่ดีงามในตอนที่เรามีชีวิตและตายไม่ได้จบแค่มีชีวิตแต่ว่าตายเราก็ต้องเผชิญต่อว่าเราจะถูกสอบสวนอย่างไรแต่แน่นอนครับเมื่อเราตายไปแล้วโอกาสที่เราจะแก้ตัวไม่มีแล้วเราพูดว่าเราจะตายในหนทางของอัลลอฮ์ฉันอยากจะตายในฟีซาบิลิลละห์และมีใครพูดมาไหมว่าฉันจะมีชีวิตแบบฟีซาบิลิลละห์การมีชีวิตอยู่แบบฟีซาบิลิลละห์ยากเพราะจะต้องต่อสู้กับฮาวอนัฟซูต้องต่อสู้กับอารมณ์ใฝ่ต่ำที่อยู่ในตัวตน ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดมันอยู่ที่ตัวตนของท่าน ไบนะจัมบัย นัฟซูของท่านที่อยู่ในตัวของท่านเป็นตัวที่กระตุ้นท่านให้ไปสู่สิ่งที่เลวทรามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนที่ฉลาดใช้อากอนของเขา ตึกตองตะตะฟักกรมีความคิดเขาก็จะสามารถที่จะรอดพ้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้สิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้นั่นก็คือความรู้ผู้ที่จะยำเกรงอัลลอฮ์เนี่ยมีแค่ประเภทเดียวเท่านั้นคือผู้ที่มีความรู้แสดงว่าคนที่ไม่ได้เรียนรู้กลัวอัลลอฮ์ไม่ได้เพราะไม่รู้วิธีของการที่จะกลัวอัลลอฮ์ยังไงเพราะไม่มีความรู้ นั่นหมายความว่าวิธีการที่จะดำรงตนอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนอกเหนือจะต้องมีความรู้แล้วจะต้องมีอะไรคัชยะห์อัลคอฟต้องกลัวอัลลอฮ์ด้วยเพราะบางคนเป็นผู้รู้แต่ใช้ความรู้ตัวเองนั้นเป็นการไต่เต้าเพื่อให้ได้ตำแหน่งเงินตรา คนแบบนี้จะต้องโดนหนักเลยหนักกว่าคนอาวามทั่วๆไปอีกอันสืบเนื่องมาจากว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้วแต่เอาความรู้ของตัวเองไปหลอกชาวบ้านเพื่อให้ได้ทรัพย์สินเงินตราอย่างมากมายเพื่อให้ได้รับคำนิยมชมชอบจากมนุษย์เพื่อให้มนุษย์มานับหน้าถือตาว่าตัวเองนั้นเป็นคนใจบุญให้นับหน้าถือตาว่าตัวเองนั้นมีเกียรติจำไว้นะครับบนโลกใบนี้ไม่มีใครตัดสินใครได้แต่วันกิยามัตอัลลอฮฺตะอาลาจะพิสูจน์ในใจของท่านทุกคนไว้ว่าในโลกดุนยาแกน่ะไม่อิคลาสมนุษย์อาจจะชมเชยแต่ถ้าหัวใจเรากำกับไม่ได้มีความกระยิมยิ้มย่องในใจมีความพรั่งพรูอยู่ในใจแม่กูเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ มาลิกัตเนี่ยที่บันทึกความดีความชั่วยังไม่สามารถล่วงรู้ถึงความบริสุทธิ์ในใจได้เลยเราเตือนเราด้วยอูซีกุมวะอียายาบิตะกวัลลอฮ์คนที่พูดก็เตือนตัวเราเพราะว่าคนพูดก็ได้ยินกับสี่วิธีเมื่อสักครู่นี้คือเราดูอาต่อมาคือเราจะรับมือกับมันยังไงสองคืออดทนที่จะต้องเผชิญในสิ่งที่เราจะทดสอบถูกทดสอบในดุนยาสามก็คือเราจะต้องรีบสั่งสมคุณงามความดีด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์และประการสุดท้ายที่เราจะรับมือมันเราขอดุอาให้เราได้รับบั้นปลายที่สวยงามนั่นเองอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะฮุสนัลคอติมะอัลลอฮุมะรซุกนีฮุสนัลคอติมะยาอัลลอฮ์ได้โปรดประทานให้ข้าพระองค์นั้นได้รับบั้นปลายที่สวยงามด้วยเถิดและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีเกราะกำบังในระดับหนึ่งและเราเองต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไปเรื่อยๆอัดดุนยาตะฆอยรัตเพราะดุนยามันผันเปลี่ยน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปโบยโทษกาลเวลาเหล่านั้นได้นะอีบุซะมานะนาวะลไอบุฟีนาวะมาลิซะมานินาไอบุนซิวานาเอาแต่ต่อว่ายุคสมัยโบยโทษใส่เจ้ากาลเวลาทั้งที่ข้อบกพร่องต่างๆนานามันโผล่เผยมาจากเรากันทั้งนั้นหาใช่ข้อตำหนิเพราะดุนยามันแปรเปลี่ยนผันแต่ที่เลวร้ายที่บกพร่องกันเราทั้งนั้นทำตัวเอง วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์